น้องแอบิเกลอวดความน่ารัก สีหน้าถ่ายแบบแววซุปตาร์ชัดๆ ถอดแบบแม่เป๊ะๆ น้องแอบิเกลอวดความน่ารัก สีหน้าถ่ายแบบแววซุปตาร์ชัดๆ ยิ่งโตยิ่งน่ารักฉายแววซุปตาร์ตามรอยคุณแม่สำหรับน้องแอบิเกลลูกสาวคนเล็กของชมพู่อารยาและไฮโซน็อต เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของน้องเกลบ่อยครั้งผ่านโซเชียล วันที่ เก้า มิถุนายน แม่ชมโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว อวดความน่ารักของลูกสาว มาในชุดกระโปรงสีชมพูหวานๆ ปนเท่ ทำเอาพี่ๆแฟนคลับทั้งในและนอกวงการบันเทิง เห็นแล้วอดใจไม่ไหวแห่กดไลค์และคอมเมนต์ชมรัวๆเลยทีเดียวค่ะ